สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่แสนสดใสนะคะเพราะว่าชนะนะคะก็เลยอาจจะเป็นเช้าที่สดใสไม่มัวหมองถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่เช้าก็ตามแต่นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่ดีของแฟนลิเวอร์พูลอย่างเรานะคะเมื่อคืนค่ะลิเวอร์พูลนะคะก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันได้ในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้นะคะรูปเกมเมื่อคืนก็ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยในช่วงก่อนที่จะได้ประตูแรกเนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะอึดอัดสำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะคะเพราะว่าลูกเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นลูกเกมเฉยๆเหนื่อยๆดูเหนื่อยดูล้าเพราะว่าหลังจากสัปดาห์ทีมชาติด้วยนะคะแต่ผลลัพธ์ที่ดีแต่ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยก็คือเราสามารถเก็บ3แต้มได้นะคะโดยประตูแรกเนี่ยก็มาจากจุดโทษนะคะจากทางด้านของหลุยส์ ดิอาซค่ะที่สามารถเรียกจุดโทษให้กับทีมได้นะคะก่อนที่จะเป็นทางด้านของโมซาลาห์เนี่ยที่ยิงประตูจุดโทษ ครั้งที่ 3 ในซีซั่นนี้เข้าไปนะคะแล้วก็ไม่พลาดเลยนะจ๊ะแล้วก็โมค่ะก็เหมาประตูที่ 2 ให้กับตัวเองนะคะโดยการเข้าทำเป็นจังหวะการเข้าทำเริ่มจากทางด้านของแม็กอลิสเตอร์นะคะก่อนที่จะส่งให้กับดาวินนูเยสแล้วก็ดาวินนูเยสค่ะก็จะส่งให้กับทางด้านของโมซาลาห์นะคะยิงประตูเข้าไปนะคะผ่านมือจอร์แดนพิกฟอร์ดค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นการประสานงานกันที่ลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับจังหวะนี้ค่ะก็แฟนลิเวอร์พูลก็ได้ลุ้นในช่วงท้ายนะคะก็ถือว่าเป็นการเก็บชัยที่ดีนะคะในการเอาชนะเอเวอร์ตันได้ในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ค่ะทีนี้ค่ะเรามาดูประเด็นกันบ้างนะคะว่าประเด็นเมื่อวานเนาะมันมีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้างแล้วก็ มีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะรวมถึงประเด็นดราม่าที่แฟนบอลบางคนนะคะก็ได้มีการดราม่าว่าเฮ้ยทางด้านของอิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยต้องโดนใบเหลืองที่2นะคะทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้เดี๋ยวคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะแล้วก็มันมีความเห็นของเยอร์เกนคล็อปเกี่ยวกับประเด็นจังหวะนี้ด้วยนะคะโดยเยอร์เกนคล็อปเนี่ยคิดเห็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปข่าวคราวนะคะประจำวันที่ 22 ตุลาคมค่ะเกี่ยวกับประเด็นของหงส์แดงลิเวอร์พูลค่ะทีนี้ค่ะเราไปที่ประเด็นแรกเลยที่ติ๊กได้พูดถึงเมื่อสักครู่นะคะคือประเด็นเรื่องของใบเหลืองที่2ของอิบราฮิมาโกนาเต้นะคะที่เยอร์เกนคล็อปเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะโดยเยอร์เกนคล็อปเนี่ยบอกว่าสาเหตุในการโดนเปลี่ยนตัวออกของอิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยหลักๆเลยมาที่จังหวะนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าคล็อปมองว่าอิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยโชคดีมากๆที่เขาไม่โดนใบเหลืองที่2นะคะโดยเยอร์เกนคล็อปค่ะได้บอกนะคะว่าแน่นอนเราเปลี่ยนตัวเขาออกเพราะว่าเหตุการณ์นั้น เยอร์เกนคล็อปยังได้บอกต่ออีกด้วยนะคะว่าผมยังไม่ได้กลับไปดูภาพช้านะว่าภาพช้าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่จากภาพเหตุการณ์ที่ผมเห็นด้วยตาของตัวเองจังหวะแบบนี้เรามักจะเห็นเป็นใบเหลืองนอกจากนี้นะคะเยอร์เกนคล็อปเลยบอกว่าใช่แหละจังหวะนี้เราโชคดีมากๆที่เรายังอยู่ในเกมอิบราฮิมาโกนาเต้ไม่โดนใบเหลืองที่2ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเขาออกแล้วส่งทางด้านของโจเอลมาติบลงมาแทน เขาก็เลยบอกอีกด้วยนะคะว่าโจเอลมาติบเนี่ยหลังจากที่ลงมาเนี่ยโจเอลมาติบเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะแต่ไม่ใช่แค่โจเอลมาติบบรรดาตัวสำรองของเราที่ลงมาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเช่นกันนี่คือความเห็นของเยอร์เกนคล็อปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของใบเหลืองของอีบรูนะคะแล้วก็ถ้าถามว่าอันนี้ในมุมติ๊กนะในฐานะที่ติ๊กเป็นแฟน Pinliverpool เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเวลาตัวเองได้ผลประโยชน์ก็ไม่ออกมาพูดเลยเวลาตัวเองเสียผลประโยชน์เนี่ยออกมาพูดออกมาบ่นจังเลยเอาจริงอันนี้ตั้งใจฟังนะติ๊กจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าจังหวะนี้ติ๊กเห็นด้วยมากๆกับทุกคนเลยว่า อิบราฮิมโกนาเต้เนี่ยโชคดีมากๆที่เขาไม่โดนใบเหลืองที่2โอเคจังหวะนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ผู้เล่นตัวสุดท้ายก็ตามแต่จังหวะการที่เข้าไปรบกวนการปะทะกันการดึงอะไรเงี้ยนะคะ มันมีผลมากๆกับเกมสวนกลับของเอเวอร์ตันนะคะมันทำให้เอเวอร์ตันเสียโอกาสในการเล่นเกมสวนกลับ อันนี้ในมุมติ๊กนะ ติ๊กก็เลยว่าโดยปกติแล้วจังหวะแบบนี้ส่วนใหญ่เรามักจะเห็นว่ามันต้องเป็นใบเหลืองนะคะไม่ว่าจะเป็นใบเหลืองที่1ใบเหลืองที่2ก็ตามแต่แต่จังหวะนี้ต้องบอกว่าเราโชคดีที่เมื่อคืนนะคะ VAR ไม่ได้มีการแย้งเข้ามาหรือผู้ตัดสินไม่ได้มีการแย้งเข้าไปว่าเอ้ยมันต้องมีการเช็คใบแดงนะมันต้องมีการเช็คใบเหลืองแบบเหลืองที่2มันแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนอย่างที่แอชลีย์ยังโดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีการเช็คอะไรอย่างเงี้ย นะคะทีนี้ติ๊กก็เลยมองว่าจังหวะนี้มันก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างที่จะโชคดีแหละแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับจริงๆว่าถ้าอีบูเนี่ยโดนใบแดงนะคะในจังหวะนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาเนี่ยเล่นไม่ละเอียดจริงๆเพราะว่าเมื่อคืนนะคะอิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเล่นไม่ละเอียดในหลายๆจังหวะแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่แค่โกนาเต้มันก็ยังมีคนอื่นๆอีกเพราะว่าเมื่อคืนเราจะสังเกตได้ว่านักเตะของเราเนี่ยเหมือนจะมีการล้าอาการล้าจาก หลังจากพักเบรกสัปดาห์ทีมชาติการเล่นจังหวะมันอาจจะดูเหนื่อยดูเฉื่อย มีหลายจังหวะที่อาจจะเล่นต้องเล่นได้ละเอียดแต่กลับไม่ละเอียดพอนะคะ อันนี้คือความเห็นของติ๊กละกันใครคิดว่าจังหวะนี้สมควรที่จะเป็นเหลืองที่2หรือเปล่านะคะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ที่เชื่อว่าบางคนแหละอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ถึงว่าจะต้องเหลืองหรอกบางคนก็มองว่าเฮ้ยมันต้องเหลืองสิอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นมุมมองของแต่ละคนนะคะไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความเห็นกันละกันนะคะ ทีนี้ค่ะเราไปดูในเรื่องของ stat ของลูกพี่ไดกันหน่อยนะคะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ต้องบอกว่าเฟอร์จิลฟันไดนะคะ โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆเลยนะคะ สถิติของเฟอร์จิลฟันไดเนี่ยจะเป็นอย่างไรในเกมพบกับเอเวอร์ตันเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะคะอ่ะทีนี้ค่ะเราไปดูในเรื่องของสถิติของเฟอร์จิลฟันไดกันหน่อยค่ะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ฟันไดเองค่ะมีสถิติการเล่นบอลนะคะ การส่งบอลแม่นยำนะคะ 90%เลยนะคะ แล้วก็มีลูกบอลยาวนะคะ การส่งบอลยาว การเล่นบอลยาวที่แม่นยำเนี่ยนะคะ อยู่ที่ 5 ครั้งนะคะ เคลียร์บอลได้ทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันนะคะ แล้วก็มีการ recovery นะคะ การเอาบอลคืนมานะคะ 10 ครั้งด้วยกันนะคะ แล้วก็การดวลนะคะ ลูก บอลพื้นบอลบนพื้นนะคะ คิดเป็น 100%เต็มนะคะ แล้วก็การชนะค่ะ ต้องบอกว่าโหเมื่อคืนนะคะ ลูกกลางอากาศเฟอร์จิลฟานไดเก็บกินเรียบเลยนะคะ ชนะลูก การดวลลูกกลางอากาศ 10 ครั้งด้วยกันนะคะ แล้วก็การสร้างโอกาส 1 ครั้งด้วยกัน อันนี้คือสถิติของเฟอร์จิลฟานไดในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ทีนี้ค่ะเราไปดูสถิติของพ่อหมีกันหน่อยค่ะอลิสันเบเกอร์ค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกว่าอลิสันเบเกอร์ขึ้นแท่นเป็นผู้เล่นคนแรกนะคะ นับตั้งแต่เรย์คิมแมนนะคะ ที่เขาเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่สามารถเก็บ clean sheet นะคะได้ 4 ครั้งติดต่อกันนะคะ ในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ค่ะ ต้องบอกว่าโอ้โหไม่ธรรมดาเลยหลายๆคนฝรั่งบอกว่านี่มัน GOAT ชัดๆเลยนะคะ เออ ก็ว่ากันไปนะคะอ่ะ ทีนี้เรามาที่คนนี้กันหน่อยค่ะ ทางด้านของ โซโบสไลค่ะเมื่อคืนค่ะ ก็ต้องบอกว่ามีเสียงวิจารณ์หน่อยบางคนมองว่าเนี่ยเขาเนี่ยโอ้โหทำไมดูเล่นเหมือนแบบว่ามีความห่วงบอลในบางจังหวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทางด้านของ โซโบสไลค่ะเมื่อคืนนะคะ เขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการยิงจุดโทษของโมซาลาห์ค่ะ โดยเขาก็บอกนะคะว่าการถือลูกบอลไว้เนี่ยมันก็เป็นการถือเพื่อที่จะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจไม่ให้ผู้เล่นของเอเวอร์ตันเนี่ยเข้าไปรบกวนการเล่นนะคะของโมซาลาห์เพื่อที่จะไม่ให้โมซาลาห์เนี่ยเสียสมาธิในการยิงจุดโทษนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะเจ้าตัวนะคะก็ได้บอกอีกด้วยนะคะว่าเราเล่นเป็นทีมเราทุกคนทำเพื่อทีมนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นประโยคที่คลาสสิกติดปากของเจ้าตัวเลย เพราะว่าทุกครั้งที่ทางด้านของโซโบสไลเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะ เจ้าตัวก็จะบอกแล้วว่า เราเล่นเป็นทีมเราทุกคนทำเพื่อทีมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นอกจากจะหล่อแล้ว ก็ mindset ยังหล่ออีกด้วยนะคะ mindset บวกมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าไปบวกกับชาวบ้านนะ แต่หมายถึงว่าบวกจริงๆ มี mindset ที่ดีนะคะอ่ะทีนี้เราไปที่ยังอยู่ที่ประเด็นของโซโบสไลค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนะคะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับบรรยากาศของ Merseyside Derby Match นะคะ เพราะว่านี่ถือว่าเป็น Merseyside Derby Match ครั้งแรกเลยนะคะ ของทางด้านของ โซโบสไลนะคะ โดยเจ้าตัวค่ะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับ Football on TNT Sport นะคะ โดยเขาก็บอกค่ะว่าผมคิดไว้อยู่แล้วแหละว่าบรรยากาศมันจะต้องเป็นแบบนี้ บรรยากาศมันจะต้องดีแน่นอน แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเสียงดังขนาดนี้ หมายถึงว่าเสียงเชียร์ เสียงร้องเพลงต่างๆ นานาของแฟนบอลเนี่ยไม่ได้คิดนะคะ ไม่ได้คาดคิดว่าเฮ้ยมันจะดังขนาดนี้ เพราะว่าผมเองก็เคยเล่นมาแล้วหลายเกมผ่านมาหลายสนาม แต่สนามนี้คือ the best มากๆ โอ้โห บอกเลยว่าอยู่เป็นมากๆเลยนะคะสำหรับโซโบสไลก็คือแบบแฟนบอลก็คือหลงแล้วอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะหลงยังไงอีกนะ นะคะ อยู่เป็นสุดๆไปเลยนะคะ กับบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัวนะคะอ่ะทีนี้ค่ะเราอ้าวยังไม่ใช่สิอ่ะทีนี้นะคะ เราไปที่ดาวินนูนเยสกันหน่อยค่ะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะดาวินนูนเยสค่ะ ก็ได้โพสต์หลังจากจบเกมนะคะว่า Liverpool is red นะคะ เมืองลิเวอร์พูลเป็นสีแดงนะคะ ต้องยอมรับจริงๆว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านของดาวินนูนเยสนะคะ ลงมาแล้วก็โชว์ผลงานได้ดี ยังถือว่าเป็นไพ่ใบสุดท้ายของเยอร์เกนครอปที่ยังคงใช้งานได้อยู่นะคะ โดยเยอร์เกนครอปค่ะ ก็ส่งดาวินนูนเยสลงมาค่ะ แล้วก็ลงมาปุ๊บนะคะ ก็ถือว่าดึงคู่แข่งได้ดีมาก พลังของตัวที่ลงมามันล้นเนาะ มันยังเต็มอยู่นะคะ Energy มันช่วยรูปเกมของทีมได้มากเลย แล้วก็มีส่วนกับประตูนะคะ ด้วยเมื่อคืนได้แอสซิสต์ให้กับโมซาลาห์ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าคู่นี้นะคะพักหลังเนี่ยเล่นด้วยกันคือเล่นดีมากนะคะ เล่นดีเข้าขากัน แล้วก็ต้องยอมรับเลยว่าการเล่นระหว่าง โมซาลาห์แล้วก็ดาวินนูนเยสเนี่ยพวกเขามีความใจกว้างให้กันมากๆเลยนะคะ จะคอยส่งบอลให้กันตลอด จะคอยปั้นกันตลอด แล้วเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ดาวินนูนเยสนะคะ ก็แอสซิสต์ก็ปั้นโมแหละนะคะ ก็สลับกันปั้นนะคะ นะคะ ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ ก็หวังว่าดาวินนูนเยสจะสามารถฉายแววได้ดีแบบนี้ต่อไปนะคะ และนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นประเด็นไหนนะคะ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามการพูดคุยนะคะ แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในรอบรู้เรื่องหงส์กับติ๊กผู้หญิงดูบอลจ้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย